ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปด คู่วันนี้เริ่มต้นที่อินเตอร์มิลานเจอกับอุรุวะเรดในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพผลงานของอินเตอร์ภาพรวมเนี่ยยังคงดูไม่ค่อยน่าไว้ใจ เพราะว่าสิบนัดหลังสุดอินเตอร์มีผลทั้งแพ้ชนะเสมอสลับกัน แต่ด้วยคุณภาพของนักเตะอินเตอร์ดูเหนือกว่าอุรุวะเรดมากพอสมควร อีกทั้งอุรุวะเรดเกมแรกแพ้ลิเวอร์เพลทมาถึง สามต่อหนึ่ง ช็อตเด็ดให้อินเตอร์ชนะอย่างน้อยคือ สองศูนย์ คู่ต่อมา My Melody Sundown จากแอฟริกาใต้ เจอกับดอร์ทมุนด์จากเยอรมัน ถ้าดูจากชื่อชั้นเราจะรู้จักดอร์ทมุนด์มากกว่า มีประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรปในทุกๆปี แต่ด้วยคุณภาพของทางด้าน My Melody Sundown พวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีมากๆ ค่าเฉลี่ยเสียประตู สิบ นัดหลังสุดแค่ ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกม เลยมองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์อาจทำได้แค่เฉือน สองหนึ่ง หรืออาจมีเซอร์ไพรส์เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง คู่ต่อมาฟูมิเนนเซ่จากบราซิล เจอกับบูซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ ถ้าดูจากชื่อชั้นฟูมิเนนเซ่ดูแข็งแกร่งกว่า อีกทั้งชินกับสภาพอากาศมากกว่า และฟอร์มภาพรวม หก เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลย ชนะไป ห้า เสมอ หนึ่งช็อตเด็ดให้ฟูมิเนนเซ่ชนะ สองศูนย์ คู่ต่อมาลิเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินาเจอกับมอนเทเร่จากเม็กซิโก ผลงานของลิเวอร์เพลทกำลังเข้าฝักแบบสุดๆ สิบ นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลย ชนะไป เจ็ด เสมอ สาม เกมล่าสุดเรียกความมั่นใจด้วยการชนะอุรุวะเรดมาถึง สามต่อหนึ่ง ส่วนมอนเทเร่ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยคงที่มีผลทั้งแพ้และก็ชนะ แล้วเกมล่าสุดก็สามารถยันเสมออินเตอร์ได้ เลยมองว่าเกมนี้ลิเวอร์เพลทอาจจะอึดอัดเพราะด้วยเกมรับที่ดีของทางด้านมอนเทเร่แต่ยังเชื่อว่าเกมรุกลิเวอร์เพลทดีกว่าช็อตเด็ดให้ลิเวอร์เพลทเฉือน หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาโบโดกริมเปิดบ้านเจอ เอส เค บรานถ้าดูจากตารางคะแนนบรานอยู่อันดับ สอง ส่วนโบโดกิมอยู่อันดับ ห้า เป็นเพราะว่าโบโดกิมแข่งน้อยกว่าถึง สาม นัด แต่ถ้าดูสถิติ head to head คู่นี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอด แต่ฝ่ายที่ได้เปรียบเป็นโบโดกริมที่เล่นในบ้าน แต่ว่าฟอร์มของ เอส เค บานตอนนี้น่าจะเอาชนะได้ยากช็อตเด็ดให้คู่นี้ไม่เสมอ สองสอง ก็อาจเป็นโบโดกิมเฉือนได้แค่ สามสอง คู่ต่อมาโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกับเนเธอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด ถ้าดูจากผลงาน สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มโปรตุเกสทำผลงานได้ดีกว่าเนเธอร์แลนด์และค่าเฉลี่ยในการยิงประตูค่อนข้างสูง สอง นัดหลังสุดเก็บ clean sheet ได้และกดคู่ต่อสู้ไปถึง เก้า ลูกช็อตเด็ดให้โปรตุเกสชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกับอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด คู่นี้คล้ายๆกับคู่ของโปรตุเกสกับเนเธอร์แลนด์ สเปนไม่แพ้ใครใน สาม เกมในรอบแบ่งกลุ่ม แต่ว่าอังกฤษมีผลทั้งแพ้ชนะแล้วก็เสมอ มองว่ามาตรฐานของสเปนยังคงคงที่และแน่นอนกว่าช็อตเด็ดให้สเปนเฉือนชนะ สองหนึ่ง คู่สุดท้ายเรียโอเบโดเปิดบ้านเจอมิลันเดสเป็นศึกเพย์ออฟเลกที่ สอง เกมแรกมิลันเดสเปิดบ้านชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ วันนี้โอเบโดถึงแม้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้าน แต่มองว่ามิลันเดสไม่มีอะไรต้องเสีย พวกเขาตั้งเกมรับ สิบเอ็ด คนยังได้ และฟอร์มความมั่นใจของมิลันเดสก็น่าจะสู้โอเบโดได้ช็อตเด็ดให้คู่นี้จบเสมอ ศูนย์ศูนย์ จัดไป